ง่ายๆสั้นๆแล้วกัน นี่คือเว็บผมเองครับผมเปิดตัวตั้งแต่ปีที่แล้วก็มางานนี้เหมือนกันนะครับ
แต่
ผมเปิดตัวในนามของเว็บ Porpeangseller ผมแนะนำการขายของผ่านทาง eBay ครับ โดยการใช้ประยุกต์หลักการของเศรษฐกิจพอเพียง การขายของใน eBay เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากมาก แต่ผมอยากที่ว่าการที่เราเป็นคนไทยเนี่ย ถ้าเราสามารถประยุกต์เศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปได้ มันขายได้ง่ายกว่าที่คิดอีกนะครับ ก็ในเว็บเนี่ยก็จะมีเนื้อหาต่างๆ ความรู้เกี่ยวกับของ eBay ว่า eBay เป็นอะไร เทคนิคการขายยังไง ตรงที่ท่านเห็นนี่คือ section ที่ฮอตฮิตที่สุดก็คือว่าขายอะไรดี เพราะว่าทุกๆท่านจะถามก่อนเลย อยากขายของมันขายยังไง ขายอะไรถึงจะขายดี แนะนำกันตรงๆเลยครับ ขายนี่เลย รับรองขายออกแน่นอน เพราะตัวนี้เนี่ยผมทำการบ้านมาแล้วว่าฝรั่งขายดีครับ ถ้าเกิดว่าผมบอกผมขายดีก็มาแย่งผมขาย ถ้าผมบอกเพื่อนคนไทยคนอื่นขายดีก็แย่งกันขาย ลอกคนอื่นได้เลยครับ สบายๆ แต่ที่ผมจะอยากให้ทุกท่านเห็นคือว่าเว็บของผมเนี่ยมีคนเข้ามาน้อย แต่คนเข้ามาเนี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ 10 คนไม่ถึง100 คน แต่อย่าลืมนะครับ การที่ทุกคนที่เข้ามาในเว็บของผมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยได้ความรู้ การผมได้ความรู้ก็เหมือนผมให้บุญแต้มเล็กๆแต้มหนึ่งถูกไหมครับ ทุกท่านเข้ามา ทุกท่านก็มาอ่าน โอ้ เว็บช่างมีประโยชน์จริงๆ ผมก็เหมือนกับผมได้ทำบุญร่วมกันละ1แต้ม โอ้นี่ก็เรียกว่าได้ทำบุญ100แต้มต่อวัน เว็บที่เป็นของผมเป็นการช่วยเหลือสังคม เพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านขายของได้ ให้ทุกท่านมีรายได้ นี่ก็คือผมได้ทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม และผลจากการทำเว็บคืออะไร แนะนำกันฟรีๆได้เหรอ จากวันนั้นถึงวันนี้1ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้ซึ้งถึง eBay ทะลุขึ้น อะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่รู้ ผมก็รู้ เพราะทุกท่านถามผม ของผมมีตอนนี้ปัจจุบัน MSN อยู่ทั้งหมด 300 contact อีเมลทั้งปีที่ผ่านมา 400 อีเมลถามตอบเกี่ยวกับเรื่อง eBay ทั้งหมดเนี่ย อะไรที่ผมไม่เคยรู้ขออนุญาตครับ ผมต้องเปิดหนังสืออะไรเพื่อมาตอบ ฉะนั้นผมก็รู้ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม เรามาดูตัวอย่างขนาดใหญ่ขึ้น ตอนนี้นี่ขอยกตัวอย่างนะครับ เว็บ Freeware in Thailand ของอาจารย์สุภเดช เว็บตัวนี้เนี่ยเป็นการแนะนำซอฟต์แวร์ถูกกฎหมายที่เป็น Open Source ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ ไม่ต้องเสียตังค์และไม่ผิดลิขสิทธิ์ ถ้าเกิดว่าท่านจะต้องไปใช้ตัวโปรแกรมที่ต้องจ่ายสตางค์อย่างพวกโปรแกรมสแกนไวรัสแพงๆ ที่ freeware.com แนะนำเลยครับ ว่ามีตัวไหนบ้างที่มันเป็นของฟรีใช้ได้ถูกกฎหมาย ซึ่งตัวนี้เนี่ย
มันอยู่มาตั้งปี2ปีแล้ว
ถือว่าเป็นเว็บที่เปิดตัวได้ปีหนึ่งแต่แรงมาก
แต่
มีคนเข้ามาในเว็บเนี่ย
ผม
ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดคุยกับเขาเนี่ย ยอดก็จะแตะล้านอยู่แล้วครับ
ผม ผม
เพราะว่าทุกคนมีการเข้ามาค้นหาว่า เอ๊ะ ฉันจะหาโปรแกรมอะไรใช้ฟรีได้มั่งนะ
คือไปสื่อสาร
นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย
ที่แล้วก็
ไม่ต้องการใช้โปรแกรมละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็อยากจะหาโปรแกรมดีๆถูกลิขสิทธิ์ใช้เนี่ย ก็มาที่ freeware.in
ปรากฏว่า
th ได้ครับ
ด้วยความที่เรา
ทีนี้เนี่ย เว็บเป็นเว็บขนาดกลาง
ไอเดียเยอะมากไอเดียมาก
สังเกตดูดีๆนะครับแต้มบุญที่เขาได้เนี่ย
ความ ไอเดียว่า
หลายพันคนต่อวัน
ไอเดีย
นี่คืออย่างน้อยนะครับ เสาร์อาทิตย์แตะหมื่นเลย
เข้ารายได้
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเหมือนกับ
ปรากฏว่า
มันเป็น มันเป็น passive บุญเนี่ย เราเคยพูดกันถึง passive income ไม่ต้องทำงานก็มีเงินเข้ามา มันมี passive บุญนะครับ ก็คือคุณไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องทำบุญ แต่มันก็มีบุญไหลเข้ามา นึกสภาพถึงสะพานลอยสิครับ การสร้างสะพานลอยสร้างหนึ่งครั้ง คนที่เดินผ่านข้ามสะพานลอยเนี่ยจนกว่าสะพานลอยจะพังใน100 ปีเนี่ยผ่านไปแล้วกี่คน นึกสภาพว่าคนสร้างเก็บแต้มบุญหนึ่งแต้มก็แล้วกัน กว่าจะถึง100 ปีเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านก็ถึงบอกว่าสร้างสาธารณูปโภค ได้บุญมหาศาลยิ่งสร้างวัดไม่ต้องพูดถึง ยิ่งได้เข้าไปใหญ่ การทำเว็บไซต์ก็เหมือนกัน ขอเพียงคุณใส่จิตใจเข้าไปว่า คุณจะทำอะไรเข้าไปเพื่อคน มันเป็นการทำบุญแล้วเราประกาศตัวว่าฉันต้องการจะทำให้เว็บของฉันมีประโยชน์กับคนอื่นยังไง นี่ครับทำบุญเห็นๆเลยทุกท่านไม่ต้องจ่ายตังค์ไปซื้อซอฟต์แวร์ราคาแพง ทุกท่านสามารถโหลดซอฟต์แวร์ใช้ฟรีไม่บาทด้วยนะครับ นี่มาถึงสเกลที่มันใหญ่ขึ้นไปอีก เว็บตลาด .com เว็บไทยๆของเราเนี่ยครับผมเล่นมาตั้งแต่สมัยมันยังไม่มีอะไรเลย จนทุกวันนี้เป็นเว็บใหญ่โตเพิ่งไปฉลองครบรอบ 10 ปีตลาด .com มา เว็บไซต์ตลาด .com นี่น่าสนใจมาก เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตลาดศูนย์กลาง ทุกท่านสามารถมาลงสินค้าขายได้ เขาเป็นสื่อกลางครับ ทุกท่านสามารถมาทำเงินที่นี่ได้ อยากขายของอยากซื้อของมาตรงนี้ และทางเว็บตลาด .com ก็มีการพัฒนาต่อเนื่องมาตลอดด้วยผมเพิ่งทราบตอนผมไปงานฉลอง 10 ปี ทางตลาด .com เนี่ยมีการให้ลูกค้ามาซื้อพื้นที่เพื่อเปิดร้านค้าส่วนตัว ทางเขาได้มีการลงทุนทำระบบเข้าไปเพื่อให้เว็บเนี่ยสามารถติดอันดับ1 Google ได้ นึกสภาพว่าทุกร้านค้าของเขาครับเป็นหมื่นร้านค้า ทุกท่านแค่จ่ายเงินเข้ามาท่านไม่ต้องมีความรู้ทางด้านการสร้างเว็บไซต์ ไม่ต้องมีความรู้ด้านการโปรโมทตลาด .com จัดการให้หมดแล้ว นี่มันเป็นพลังครับ พลังของการให้ ไม่ใช่ว่าเขาหวังยอดขายอย่างเดียวนะครับ แต่เขามองว่าเขาอยากทำไงให้คนเข้าถึงเว็บไซต์ก็ได้เขายอมลงทุนให้ก่อน นี่คือเว็บตัวอย่างอีกหนึ่ง เว็บตัวอย่างบุญขนาดใหญ่เข้าหลายหมื่นต่อวัน หลายหมื่นคน นึกสภาพว่าเก็บแต้มบุญเท่าไหร่แล้วครับเสาร์อาทิตย์เป็นแสน แล้วไม่ใช่บุญด้านความรู้อย่างเดียวนะครับ นี่คือบุญด้านรายได้ คุณกำลังสร้างให้คนที่เดินผ่านเข้ามาเนี่ยสามารถ เกิดรายได้ได้ ผมถามว่าถ้าผมให้สตางค์คุณเนี่ยมันเป็นการให้ทำบุญไหม ผมว่ามันน่าจะใช่ ตลาด .com ทำอยู่ตลอดเวลา เขาคือเหมือนกับเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ มี inflow ของบุญเข้ามาตลอดเวลา ผลจากการทำเว็บพูดได้เลยว่าทุกวันนี้ตลาด .com ถือว่าเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะ ไม่ต้องพูดถึงเจ้าของครับ เจ้าของออกแบบโมเดลธุรกิจด้วย ฉะนั้นนอกจากได้บุญแล้วเนี่ยยังได้สตางค์ด้วย ฉะนั้นผมถึงบอกว่าการที่ทุกท่านจะมาทำเว็บตัวนี้เนี่ย อย่างถ้าเป็น freeware เมื่อสักครู่ เขาไม่ได้มีโมเดลทางธุรกิจชัดเจนแน่นอน เขาต้องการในเรื่องของการให้ความรู้อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าคุณล็อกตัวเองด้วยโมเดลทางธุรกิจที่ถูกต้องนอกเหนือจากจะทำเป็นการทำบุญแล้วเนี่ย มันก็เป็นการสร้างรายได้ด้วย เว็บของต่อมานี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง thinkcamp.inth เว็บนี้ผมเข้าใจว่าคงไม่ได้ ถูกผลิตมาเพื่อหารายได้เป็นหลักแต่นี่คือตัวอย่างของการทำบุญที่ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน มันเป็นการรวมสังคมเข้าด้วยกัน รวมคนทำเว็บรวมคนที่ต้องการจะทำสิ่งดีๆ ท่านเคยทำกฐินผ้าป่าไหมครับ กฐินผ้าป่าก็เหมือนกันมันคือการบอกบุญ Think Camp เนี่ยผมมองว่าไม่ต่างกันเลยเรากำลังจะเรียกว่าบอกสิ่งดีๆบอกบุญดีๆให้กับคนหลายๆคนที่มาร่วมกันเรากำลังมาสังฆกรรมทำกรรมดีกันอยู่ ซึ่งผมคิดว่า ไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงธุรกิจอย่างเดียวก็ได้เว็บรูปแบบอื่นก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมครับอย่างเงี้ยครับเห็นได้ชัดเจนเป็นการทำบุญเพื่อสังคมผมชอบมากมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ผมเรียนให้ทราบเลยว่าผมมาคนเดียวไม่มีเพื่อนสักคน แต่วันนี้ผมเดินเข้างานมาเนี่ยผมเจอเพื่อนเป็น10ไม่รู้ว่าจบงานนี้จะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่ แต่ที่เรียกว่าสิ่งที่ผมเห็น เลยก็คือถ้าทุกท่านติดตามดูการที่อย่างกรณีของ Think Camp นะครับเป็นคนปรารถนาดี อยากทำดีเพื่อสังคมก็ได้อะไรตอบแทนกลับมาครับกลับมาคือคนทุกๆคนก็อยากมาช่วยเขาทำดีด้วย กิจกรรมของเขาเนี่ยมีการโปรโมททางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะแยะ Twitter Facebook ผมติดตามมาตลอด มีคนช่วย ประกาศมีคนช่วยเหมือนกับพูดถึงอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ดีอยู่ นะครับผมเนี่ยเหตุผลจากการทำเว็บที่ดีก็คือได้มีมิตรที่ดีเห็นไหมครับไม่งั้นวันนี้คงไม่ได้มาเจอเพื่อนๆกันเยอะแยะขนาดนี้นะครับผม แล้วอยากจะเสริมนิดนึง ทุกวันนี้นอกจากการทำบุญดีๆแล้วเนี่ยเว็บถ้าท่านทำอะไรบางอย่างเพี้ยนๆผิดๆนิดหน่อยเนี่ยอย่าลืมมันก็เป็นเครื่องสร้าง passive บาปได้เหมือนกัน ทุกๆคนที่เข้ามาดูเว็บคุณรู้สึกเอ้ยมันไม่ถูกต้องหรืออะไรเงี้ยมันจะเกิดสะเก็ดกรรมขึ้นเล็กๆถ้าเกิดว่ามีคนผ่านเข้าเว็บไซต์ท่าน10,000 คนท่านก็เก็บสะเก็ดกรรมครบ100 เม็ดผมคิดว่ามันคงไม่ดีเลยขอยกตัวอย่างให้ฟังนิดหนึ่งนะครับอ๋ออย่างอันแรกนี่เขาเรียกว่าท่านปั่นเว็บอยู่หรือเปล่าสมัยก่อนมันเคยมีครับ อยู่ในยุครุ่งเรืองของการ หาเงินทางเว็บเราทำการปั่นเว็บออกมาเลยครับทีละ 2,000 3,000 เว็บพรืดเต็มระบบไปหมดเลย ถามว่ามันถูกต้องไหมถูกต้องครับอาจจะได้เงินแต่ถ้าถูกต้องทางบุญทางบาปไหมผมไม่แน่ใจ ท่านทำเว็บ Copy แปะแบบ no credit หรือเปล่านี่ปัญหาฮอตฮิตครับ Copy content เอาไปแปะไม่มีเครดิตหรือเปลี่ยนแปลงเครดิตเองด้วยซ้ำเป็นของเรา ทางธรรมท่านบอกว่าผู้ทำแบบนี้ผู้ใด นำความรู้จากผู้อื่นมาเนี่ยผู้นั้นจะเป็นผู้ปัญญาทึบมันมีอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายครับถึงบอกว่าการอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้เนี่ย คนผ่านเข้ามาในเว็บเร็ว คนผ่านเข้ามาในเว็บเยอะ ท่านทำบาปกับคนหนึ่งคนตรงหน้าโป้งอย่างมากเก็บคะแนนบาป1แต้ม แต่ในเน็ตไม่ใช่นะครับ แค่ท่านโพสต์ข้อความที่ไม่สุภาพ หรือว่าท่าน ทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย คนผ่านเข้ามาทีเป็นหมื่นเป็นแสน สกอร์บาปเท่ากัน ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัว ก็เลยจะขอว่าฝากเพื่อนๆไว้ครับว่า การทำเว็บหรือการเข้าไปในเน็ตชั่วโมงนี้เนี่ย ขอให้ช่วยเติมความเป็นคนไทยเข้าไปและลึกถึงบาปบุญคุณโทษบ้างนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ สงสัยจะธรรมะมากไปหรือเปล่า ไม่หาเลยขอโทษครับ
มีใครซักถามอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ